สวัสดีครับนักเรียนครับ ครูยุทธการศรีมาชัยนะครับ ครูก็จะมา แนะนำเรื่องของสอวนดาราศาสตร์นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ครูจะ มาแนะนำเกี่ยวกับเนื้อหาที่นักเรียนต้องเรียนรู้ในการที่จะนำไปใช้ในการสอบสอวนนะครับ เนื้อหาต่างๆนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เนื้อหาแรกนะครับที่เราต้องเรียนรู้กันนะครับ ก็คือเรื่องของบทนำในวิชาดาราศาสตร์ ก็คือเรียนรู้แบบทั่วๆไปนะครับว่า วิชาดาราศาสตร์นั้นมันเป็นศาสตร์ยังไงนะครับ แล้วก็ มันเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ในเนื้อหา ที่สองนะครับ เนื้อหาที่สองก็จะเป็นเรื่องของทรงกลมท้องฟ้าแล้วก็การบอกตำแหน่งนะครับ เนื้อหาที่สามเป็นระบบ พิกัดดาวนะครับในในระบบของขอบฟ้านะครับ เนื้อหาที่สี่ก็คือพิกัดในระบบ equator นะครับ ตัวนี้เป็นสองพิกัดหลักๆนะครับ จริงๆแล้วมันมี ระบบอื่นอีกด้วยนะครับ แต่ว่า ครูจะเน้นเป็นพื้นฐานที่ระบบขอบฟ้ากับ equator ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการขึ้นและการตกของวัตถุท้องฟ้านะครับ แล้วก็เส้นสุริยวิถีนะครับว่าในแต่ละช่วงฤดูกาลหรือในแต่ละตำแหน่งที่เราอยู่นั้นเราจะเห็นการขึ้นตกของวัตถุท้องฟ้าอย่างไงนะครับ ในเนื้อหา ต่อไปก็คือ เป็นเรื่องของการบอกฤดูนะครับ แล้วก็การบอกเวลานะครับเป็นในส่วนนี้ก็จะมีการคำนวณเกี่ยวกับเวลาทางดาราศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็ เนื้อหาต่อไปก็จะเป็นการคำนวณเวลาขึ้นและตกของดวงดาวนะครับ การใช้แผนที่แล้วก็ กลุ่มดาวที่เราควรจะรู้จักนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับกฎของเคปเลอร์ด้วยนะครับ ปรากฏการณ์ดอปเปอร์นะครับ วิวัฒนาการ ของทั้งเอกภพกาแล็กซี่ดาวฤกษ์แล้วก็ระบบสุริยะนะครับ กฎของฮับเบิลนะครับ ในส่วนของกฎเนี่ย ก็จะมีส่วนของการคำนวณด้วยนะครับ เนื้อหาต่อไปก็คือปรากฏการณ์พาราแลกนะครับ ว่าพาราแลกนั้นมันเป็นปรากฏการณ์ยังไงแล้วเอามาใช้ทางดาราศาสตร์ยังไงนะครับ มีการคำนวณเกี่ยวกับระยะห่างของดาวฤกษ์นะครับ เเรียนรู้เกี่ยวกับกล้องโทรทัศน์ในชนิดต่างๆนะครับ แล้วก็ กำลังรวมแสงแล้วก็กำลังแยกของกล้องโทรทัศน์ในแต่ละแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของภาพรวมนะครับของเนื้อหา ทางดาราศาสตร์ที่เราจะต้องเรียนรู้กันนะครับ ส่วน คลิปในการสอนครูจะทยอย อัดลง ให้พวกเราเรื่อยๆนะครับ ก็จะไล่ตามเนื้อหาที่ครูได้กล่าวเอาไว้นะครับ ในแต่แต่ละเรื่องนะครับ ก็ฝากนักเรียนนะครับกดติดตามนะครับ แล้วก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปนะครับ แล้วก็ จะมีการไลฟ์สดผ่าน YouTube ด้วยนะครับเผื่อว่านักเรียน อยากเข้ามาเรียนสดๆแล้วก็สามารถได้ถามตอบกันนะครับ มีปัญหาอะไรก็สามารถเอามาถาม ตอนที่ครูกำลังไลฟ์สดได้เลยนะครับ ก็จะเป็นช่วง หลังสอบปลายภาคนะครับครูจะเริ่ม ทำคลิปแล้วก็ เอาลงใน YouTube ให้นะครับ ก็ฝากนักเรียนกด ติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาครูลง คลิปไปนักเรียนก็จะได้รู้นะครับว่า มีคลิปใหม่มาแล้วนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ